ขอนแก่นครับ
ครับผมพี่น้องแซ่บๆ
ข้าวเหนียวแม่งแก่ข้าวเหนียวมา
จากไป
เจ้าเลือด
ขอนแก่นครับจากนี่บ่ได้ข้าวเหนียวอุบล
ไม่ได้เขาไม่ขอนแก่นนี่ไหม
ญาติกันได้น้อยไม่แซ่บ
โต้แซ่บต้มไก่อ่ะ
แซ่บตัวมาเล่นจิ้มดู แซ่บก้อนเดี๋ยวลองต้มแล้ว
เดี๋ยวก้อนแรงเลย
มาครับผมพี่น้องครับผมตอนนี้เขาก็ มากินข้าวกินน้ำครับผมพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆร่วมกันครับต้มกับต้มไก่กับทีมงานนกเขาใหญ่ครับนี่ ใช่ละหมอผู้ใดเป็นผู้ตักเอาไหม
ฮะหมอไม่ถวย
เอาพี่ถือกล้องให้ผมเลย
เออต้อง
แรงยังกลับด้านแหละถวยเขานั่นน่ะ
ต้มไก่ครับผมพี่น้องเอ้ยนี่อาจารย์ใส่เพิ่นใส่น้ำบักขามเปียกไอ้เกามันเลยดำครับ แต่ว่าก็แซ่บเพื่อเก่าแหละหอม
อ๋อมาหอดบ้านนอกบ้านดูคือ
เอาดิ เอาหน้าสนะ
เออ
คือคือคือ
เอาจานใส่ใส่
แบ่งไป
ใช่น้อยอาจารย์ใส่
ใส่เข้าน้ำน้ำใส
มัน
มันก็
ครับผม
พี่
มาครับผมกินต้มไก่น้ำกันครับผมพี่น้องครับมากำลังตักดูครับ
พี่เมื่อไรกินเมื่อนอนหรือว่าอะไร
ไปเฮ้า
ถามมึงที่ล่ะผู้ไอ้เขาจับไก่ไว้แถวสั่น
ใช่เลยเป็นผู้จับ
ปืนยิงเอาบ่
ฮะ
ปืนยิงเอาบ่
ถามมึงที่ล่ะเขาเสือ ผู้สาวชวนไปกินข้าวอีกใจมาวันหลังเที่ยวหลังมากินข้าวบ้านนะเขาอ่ะ
ว้าวลงคลิปอยู่เจ้า
หลักฐานเนี่ยหลักฐานเนี่ย
เจ้าไปว่าอยู่
สิได้มาอีกว่าล่ะ
เอาหมอมีกันว่า
เห็นคลิปนี้มา
เห็นอีก
จำ
เนี่ยเห็นคลิปอีก
จะได้
เออจะว่าไปตอนนกเสืออาทิตย์ไปเดี๋ยว
ที่ก็เลยมาไก่แช่มาบ้าน
เขาบอกอย่าง
แค่ทำเตี๋ยเรียนมาหาข้าหน่อยเดียว
เดี๋ยวเบอร์ไว้อยู่
เรียนรถเครื่องชั่วโมงบ่ไว้ ทำคำเตี๋ยแถวไอ้น้องปักดง
อย่ามาตั้งพี่อีกเด้อมันยังอยู่ก่อนอีกกัน
ครับ
อย่ามา
มาอย่ามาเด้อ
อย่ามาตั้ง
เอาถ้วยบ่พอเบียร์ เอาถ้วยบ่เข้าบ่ถึงนั่นเลย
เออนี่นี่เขา
หน่อยหนึ่งก็ล่มโว้มือเราไหม ลมมันแห้งลมแห้งครับโอ้กันจ้างมันตอนนี้มันต่อบ้านได้เลยเนาะมันมีลมเนาะ
เทมานี่เทมานี่น่าจะเร็ว
แซ่บๆกันครับผม
จานไป
ใส่เขา
เขานี่คอยอัดมาเต็มที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขามาจากขอนแก่นขอนแก่นครับ
เอา
เอาเป็นขอนแก่นครับ
ครับผมพี่น้องแซ่บๆ
ข้าวเหนียวแม่งแก่ข้าวเหนียวมา
จากไป
เจ้าเลือด
ขอนแก่นครับจากนี่บ่ได้ข้าวเหนียวอุบล
ไม่ได้เขาไม่ขอนแก่นนี่ไหม
ญาติกันได้น้อยไม่แซ่บ
ไม่แข็ง
อ๋อแข็ง
เอาพี่มา
เขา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 เพิ่งกันนวดเนี่ยไหมเพิ่งกันนวดเนี่ยไหมไม่
แข็ง
มาพี่น้องมาที่เขาต้มไก่ครับผม
จากนี่
แซ่บเหมือนกันครับ
จวดจวดจวด
สวยมากมันเริ่ม
กูเนี่ยมันมองตลอดแท้กูเอามึงเอาไป
เจ้าที่
มึงไอ้เตี้ยมาให้กู
อ่าจากไหนเอาถามก็นี่
ใช่เอายังเอาสี่สิบเอาหน่อยนะ
เออเมาอ่ะ ผมที่ลงคือช่วงไกลกัน
ขนาดมั้ยหมูก็ไทยแม่งาม หมูไทยแม่งาม เดี๋ยวน้องไส้โว้ ดีใจแห้งเลยได้มาหอดบ้านหอดซองได้ไหมไม่เห็นเทียนทางโอ้
ถ่ายด้วยกระต่ายปลาด้วย
เออเออเออจัดให้ ที่เห็นที่เห็นก็ได้ไปแล้วไม่
อาจารย์ได้
ที่เห็นที่เห็นก็ให้ไปกินแล้วคนเดียวก็ใต้อีกมัน
เราเล่าเลย
ของเขา
เดี๋ยวลองปีใหม่ลงไป บ้านผมผม
ข้าวด้วยกันครับ
บ้านผมกันนี่เป็นเขาทั้งที่ บ้านได้อยู่เทิงเขาได้ป่ะ อยู่เทิงเขาเนี่ยถามยันด้วยนี่แหละ
เขาเหรอ
พวกไก่เขานี่เรื่องยิงงอดเขาเนี่ยไปบ้านไปเลย
ฮะยังไงก็ต้องไป
หกหลายแต่ไม่เหนียว
ตัวถึง
เพราะว่ามันเสี้ยนมันหลาย
เดี๋ยวไปดูครับ
แต่ก็ได้กันมาเรื่อย
บ้านผม
ชวนนี่กันเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไปเดี๋ยวจะโทรหา
ไปเลยครับ
ต้องเอาเบอร์โทรไป เดี๋ยวก่อน
สามารถกันดี
ยับเขาไม่อีก
เออนั่นเนาะ
หนีงานเบิร์ดเห็นบ่เขาโทษตามเหตุงานมึงหนีมาก ปวดหัวเลย
แม่จ้างเลี้ยงเขาแม่
สั่งลังดูสั่งจับดีมานำโอ้ย
ตัว
ดูเส้นจับดีมานำ
ครับบอกแกน
ตักลงอยู่
ถึงบ่ย้ำเข้าไปอีก
โอ้โหคนแขนยาว
เอาบอยเนาะ
ของถึงก็ถึงมา
เคยใหม่ดิ
เคยไหม
ใหม่อยู่งี้เหรอ
เคยไหมเนี่ยคนที่หา
ยืนโทษ
พอถามว่าถามถึงว่า
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเสือคือยังคนอยู่เมืองการเมืองนั่นแท้ เลยบอกมือมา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  เดี๋ยวมึงเสือกำลังโต้หาอาจารย์ วีอยู่วะมันต่อแม่นบอก
ไปหาเงินมาได้ เงินเขาขายเบิด
มึงนี่ก็ไม่ได้เนี่ยมึงนี่ก็ได้รัก
นี่หามือละพัน
มาจากเพชรบุรี
เงินเขามีเขาไก่มาต้ม
แล้วไปงั้นเอามาพัก เอามานั่นกันหมดเลยเนี่ย
บ่มี
โอ้ย ไม่ยากอาจารย์ ไม่ยาก
กิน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 
อ้าวอิ่ม
ถึงมันจะพ่นถวยว่ามันก็
ไปบอกไปอิ่มเขียดยังไงแล้วเจ้าอะไร
ช่วยอยู่นั่น
อะไรแล้วอิ่มแล้วอิ่มไม่แท้เลย
ถึงกันบ่ครับแบ่งไปอีกว่านะเอามาถวยมาอีก
สดตามเด้อ
สดน้ำมูครับแซ่บไหล
ใส่ใบบ้อนบ่
เนี่ยแบ่งแบ่งแบ่งไปอีกครับยังไม่ได้เอื้อมกันอีก
เออ
เขายอมเพื่อได้ก่อน
ไอ้ไอ้แบ่งให้นะ
ตัวครับเอาเรื่องโมงนะ
ฝากของใจ
ทุกเรื่องโมงนะ ไม่นอน
นี่อยู่ได้เด้อ
ทุดก็จะนอนผมบอกครับ ผมเป็นนอนแน่ด่าผู้สาวผมนอนผมบอกครับ
ดูแล้ว
เออไป
แซ่บน้องกัน เอาบีก็ให้ตักบี
นี่อยู่หลวงพ่อคูณเด้อ ด่านหลวงพ่อเลย
อยู่ทางนู้นป่ะ อยู่น้องอยู่น้องถามวัดนัดเลยตลาดป่ะ
บ่อยู่เออ
น้องหนังตลาดไหม วัดหลงอยู่นี่ไอ้หลังตลาดไปไม่น้องไงน้องกลางน้ำ
เอาเนี่ยไง
อยู่อยู่มองน้องเลยป่ะ คืออีหลีตัวหลายห่าง
โอ้ยเหลือ
คือผมบอกคนนี้ทางไม่เนี้ยมันแคบทางในบ้านเนี่ย
ค่อยพอเข้าบ้านพอจักปีแล้วจ้า
เขาเห็นแปดเล่นแล้วยังอยู่สองเล่นคือเก่าเนี่ยมัน
คนชื่อมาอยู่อยู่กับทุ่มแบนนะเนี่ย เป็นคนกับทุ่มแบนเลย
เขาจะเลื่อนได้แล้ว ทางทนทางสองเล่นที่เราอยู่
ดีเป๊ะดิ
หลงใจภูมิมันยิงกวางยิง
กว้าง แล้วก็แคบแลนสองเล่นปันเขามาบางหันบางเขาเลยออกน้ำรถไปกว้างเลย บอกว่าจานรถก่อนนะไปบ้านนึงงั้นได้รถติดจะอยู่อันมองนาว่าทั้งหมดคนว่า
เดี๋ยวอาจารย์โตมาไป
เราหกตอนนี้ว่า
ว่าแล้ว
โอ้เฮ้ยผมว่า อยู่ตอนลงไปเลย
โต้เจ้าต้มไก่อ่ะ
แซ่บตัวมาเล่นจิ้มดู แซ่บก้อนเดี๋ยวน้ำต้มเนาะ
เดี๋ยวก้อนแรงเลย
ก้อนแรงเลยเขาจะ
ก้อนแรงเอาใหม่ ก้อนแรงผมเต้นในบางอย่างบาง
โอ้ ใส่ใจก็ต้มปลา
ใ
ใส่ใจด้วยเลยไหม ฉันว่าใส่หมอผมก็สูงแน่นอนเลย
ย้อนจะเล่าขยันย่อยมากว่าเนี่ย
โอ้มวน
ส่งไกลจากนี้มาแล้วเลย
แซ่บหลาย
เห็นแล้วอาจารย์ไส้โอ้กันขาดไม่มาได้ทีมงานมวน ขาดไม่ได้
เช้านี่ลมแรง
อ๋อใส่กิโล
อาจารย์ไม่ใช่เลยคนนี้ว่า
เฮ้ยสิเฮ้ยสิอะไรคุกนกแลนลูกน้องมาเลย
ค่ะ
เลย
ตอนต่อ
ตอนนี้
ก่อน
ตอนนี้นี่มาไทย
อาจารย์เดินมาพอดีเอ้านกหายแล้วไล่ต้อนกันเนี่ย
ลงทุนถังยาวไม่ใช่กอเล็กๆนะ
นกกระลม
แล้ว
เออ
ก็หนาว
เนี่ยท่านอย่างนี้เนี่ย ผมไปต่อแล้วตอนนี้ไอ้นกนกอังเขนน่ะ มันมาเหยียบก่อนเออตรงนั้นน่ะ ผมมันออกมาแล้ว
เจ้าเจ้าเห็นวิวอ่ะที่ว่าน่ะ
มาไอ้นกอังเขนมา
มีอะไร
มา
เดินน้ำนา
เก่งโดนผ่านไปแล้วเนี่ยตรงหน้า ที่หาเอ้ย
ลาดตะเวนอะไร
ไอ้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 ตัวเขาลงอยู่บนไอ้ไอ้เก่งใจอยู่ข้างล่าง
ก็เพราะ
เยอะเลย
ตรงไหนนี่ม้วนกัน
แกมันโยนเปี้ยบินปื๊ดหมดเลยต้องตกรถเลย โอ้โห แล้วก็บินข้ามไปนู่นอันนี้ไปแล้วนะผมก็ตามไปแล้วไอ้ น้องไปต่อเนี่ยติดเลยนี่มา
ที่แรกเขาถางหญ้าเขาถางต่อนกถางหญ้าทำไมอ๋อแล้วพักไล่กันต้อนไปต้อนมาจับโอ้โห
เสียดาย สนุกอันนั้นแหละ
ลมแรงเนาะ
ของแท้
เวลาเวลาต่อเราไป
เดี๋ยวจะไปปล่อย
เอาของแท้จะโบกนะ
อาจารย์แท้
ของแท้จะโบกนะ
เรามีเที่ยวแล้วของแท้ตัว
ต่อได้
เอาเลยครับรถดอก เอามาครับ ลูกน้องไหม
คนขับรถจะหายลูก
หาอื่นละ
มึงทอดหมูป่ะไหม ถึงว่าถึงว่าทอดหมูถึงเขาที่หลัง
ผมได้ยินอยู่เลย ที่ตอนเจ้าใดอ่ะโอ้เสียงเลยอย่างนี้เลย
หมูหมูไหนมาหาโลก
โอ้
เรามาถามทอดเลย
เรามาถาม
ไอ้บ้าน
นก
ขายในตัวอยู่นี่
เออ
กัน
เออ
จากเด้อผมก็บ่รู้
ค่อยกันนั่งอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละเออ
นกมันสู่กันอยู่เสียงมันไงว่าสั่นแล้วว่า
นั่งนั่งอยู่กันสามคนแล้ว
นั่ง
ด้วยกันแล้วสามคน มันมีเปด้วยไงนอนเปกันอยู่
เราเรายางมาถามนี่นกสู่กันนี่ แมนบ่ก็เลยว่ามีบ่แม่นมีเป็นนกต่อ
มีมีคนใส่บ่วะทางนี้ว่ามีก็นกต่อกำลังจะมัดปีนี่
กำลังมัดเปนอนแล้ว
บัดนี้เห็นนอนล้างรถได้บัดนี้ไปต่อต่อได้บัดนี้
ไปหา แต่จำอะไรไม่ได้วายตู้ วายตู้ไปหาจานหวีมันบอกแม่นตัวเห็นแต่นกนะไอ้ไม่เต่าเลย จักหน่อยไปดู ในปีนู่นหลับเฮ้ย
นอนนอนอยู่ปีนอนแล้วเห็นอาจารย์มีไป
ถามอาจารย์พ้นว่าเออตู่มาใช้ว่ะ
เสียงไงเสียงไง
ที่เรื่องนั้นเนี่ย
คุมแล้วได้ตัวเดียว
แยกไปตัวเดียวบอกไก่หอยย่างไม่พอหน้าผมเรียกกลับ
เท่ากับทานได้ผม
เอาเลยไหม
เท่าไหร่ก็ว่าไหวเลยผมห้ามมวนย่างเดียวผม
ดับเลย
ผมมวนย่างเดียวผม
มา มามวนด้วยเนี่ย
มามวนด้วยกัน
ผมมามวนผมมามวน
อย่างนี้แหละ
มวนมาตื่นตีหนึ่งครึ่ง
ตะมาตะมากับนกนกไม้มาเบิดได้เลย นกตอนรังมันตายแมวกินตาย
แมวบ้านน้อย เยอะอีหลีว่ะโอ้ยว่ะ
บ่แม่นแมวของมาเนี่ย
ขึ้นฮอตกงนก
ไอเรื่องของเรื่องอ่ะไปตอนนกโยกข้างบ้านป้าไม้ ตรงนั้นสิบกว่าหลังป้าไม้เพิ่นเลย นกถึงดี แอบไปเนี่ยนกกับของนกของหมาเนี่ยแมวแต่เอาตัว ไอ้หลีปัดนกต่อของตายป่ะเนี่ยโอ้ยแมวมากินเนี่ยครับลูกน้องมา มาเอิญพกมือไปเป็นอะไรแมวกินนกก็บอกโอ้โหน้ำตาจะไหลเลยมันไม่กล้าพูดแรงไง
ไม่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 เนี่ย
มันไม่กล้าพูดแรงมันกระทิบบอกเราเราไม่เรียกว่านกแมวกินนกไงเราไปต่อนกล่างบ้านมันเป็นป่าไม้ เขตนุรักษ์อ่ะมันจะจับมันจะลงเสียเงินหมื่นสองหมื่น
จับไม่ว่าค่อยว่างนี่ว่ะ
จับไปเลยจับออกไปกันแล้วเลย
เห็นเป็นคน
พอแล้ว
เอาว่า
บอลนี่ลงบางนี่ลงบาง
แต่เป็นคนละเล่นก็ว่าเป็นห่าง นกให้เป็นคนเลยเล่น
แล้วมันมีขนาดมาก
แล้วอย่างนี้จะเข้ากันได้นะ
เนี่ยไปสองคนเนี่ยไอ้ทุนในมากก็เรียกลากไปเพื่อทุนไปเพื่อ
ต้องบางบางบางคนเห็นเลยนะพ่อ
เออโห
นี่ไม่ใหญ่สองคนยังไงกันน้องไปดักอะไรเขาไปตอนนู้นเขาก็ไปด้วยกันยันมืดแหละเนี่ยตอนนู้นเอ้า
ทิ้งงานไหน
ผมก็ดักปลาไหล
ออกอุบายเจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวอาทิตย์นี้มีธุระนะผมหยุดวันหนึงคนลูกน้องก็ดีใจได้หยุดไอ้นี่อะไรไปดักปลาไหลมึงพากูมาขนาดนี้เลยมันก็แกไปเนี่ยเราก็ไปเนี่ยสองคนไปแล้วมึงมึงดักไปกูต่อนกไป โอ้โหไปแล้วเจ้าของบ้านก็หืมหืมเลย
กลับมาก็แอบกลับบ้านแล้วเนี่ย
มีกับต้องทุ่ม
ที่แท้แท้แล้ว
คนมันชอบไม่ใช่เหรอ เลยรอบที่ห้าที่เลี้ยงนก นกเข้ารอบที่ห้าเลย
ทำไมรอบแรกไม่ผ่าน
ใช่รอบแรกเราเรียนหนังสือพ่อปล่อยนกหมดเลยเรียนตอนที่เรียนมสอง พ่อปล่อยทิ้งหมดเลยก็เลยเลิกเลี้ยงเลย
เสียงป่าเลย เสียงป่าเลยเสียงขาว
ขาวนะ
เขาเขา
น้องมีคนอาจารย์น้องปล่อยไป
เขาเพิ่งนวดเนี่ย
เอามาจากบ้านเจ๊
ลูกเคยพนมาแต่เพิ่งนวดบ้านอยู่ขอนแก่น
บ้านเลี้ยงงูมันบ่งูตรงไหนกัน
จบเนี่ย
แม่นบ่
เฮ้ย สาวเด้
เจ๊
เออ
ที่ต่อยค่อยแล้วเป็นยัง
เอา
หาพอเอาไปต่อนก
เออมันมันมีเมียเด้ เมียเอาเอา เมียรักไม่ได้หาเมียให้น้องได้ไหม
เอาอะไร
เราเป็นบ่เท่าแล้ววันนี้ไม่มีลูกสาววันนี้
เอาไป
เอาไปเอ้ยวันนี้
มันแม่นบ่ล่ะพอ
มันก็ขนาดเนาะ
ต้มหน่อยตัวพ่อเนาะ
อืมครับนี่เกี่ยวกับ
แซ่บแล้วก็ไม่
ทำนี่ละ
มันหลายหลายมันมาเสีย
โอ้ไม่ได้ต้ม
น้อยว่ะ
ฮะ
ได้กันกินน้อยเพราะได้กินทอดอีกนี่ว่ะ
ก็ได้กินหอนไหม
ก็ได้กินว่า กินว่าต้องใจมาจ้างนี่มันนั่นนะเสียผู้ใดเห็นมาเนื้อสือว่า
หิวชื่อหรอก
เขาปล่อยคลิปไปนะทางทางในบริการผมเลยนะพี่
พี่ไปได้ยังไงมัน
พี่ไปต่อนกกับเขาอยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่สายเล่นนกอ่ะทีมงานพวกผม เขาจะเดินนอกกันไง ผมมา ผมมีสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่เล่นนกอะ ตอนนั้นผมอยู่แอฟริกา ไปของพิโตนัทของมาเลเซีย ส่งไป ทีนี้ผมกลับมา standby อยู่มาเลเซีย มาเจอ
ไม่ไหวแล้ว
เออย้ำออกมาเลย
ต้อนเข้าไปต้อนเข้าไป
ไปครับตอนมาเยอะ
จนไม่กลับไทยนะโยกอะ
ข้าวมาอย่างนี้
ช่วงช่วงกลับมาพักอะไม่มาไม่มาไทยเลยนะอยู่ในมาเลเล่นนกตั้ง
นึงนะไก่ งูโทรมาเอาเบอร์เมียเก่ามาให้
จัง
มันให้มึงมึงติดต่อมันบ่ต่อแม่มันมีผมพลังอยู่บน เอว เนี่ยเนี่ยคนแรกอ่ะมันมันไอ้พวกพลังมันมันไม่มีลูกมันไม่มีลูกว่ะเนี่ยอยู่ต่างประเทศตอนนี้มันอายุห้าสิบแล้ว มึงบ้าบ่
ไม่เป็นไรหรอกพูดถ้าลงยิบไปได้งาม
เฮ้ยทายไปได้นี่ทายไปได้นี่
ตัดออกเลยอาจารย์ตัดออกเลยเนี่ยว่าอะไรได้เนี่ย
เอาเอาเอา
บอกไปบอกมาเนี่ยเห็นว่าเอออย่างด้วย
เอะใจเลยนะ
รักฐานดิ
เออรัก
โอ้ยกูกลับล่องเลยจ้ะ ตามมาเว้ย
หลักฐานนี่เว็บ
เอาเอาเอาไว้โทษ
เขาไอ้เด้อไปไอ้บ้านไอ้เงินหนาเด้อเขาขาขันเด้อเฮาเด้อ
อ่าปิดแล้ว